อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วงคอมเมนต์หน้าเมาส์ครับ
คอมเมนต์หน้าเมาส์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีหลายคนเข้ามาพูดคุยกันบ้างนะทีมงานคัดสรรมานะคุณแม่นะข่าวเมื่อวานนี้ครับซุปเปอร์สตาร์สาวพิธีกรชื่อดังอักษรย่อ2ตัวที่คุณแม่บอกใบ้ไปนะฮะบอกว่าขอลาไม่มาทำรายการแล้วที่เราอ่านข่าวกันไปไง
อืม ค่ะ
บอกไม่มาทำรายการแล้ว เหรอ
วันนี้มาแล้วนะ
เมื่อ42เมื่อ10 กว่านาทีที่แล้ว
มันแย่ต่อมันลงรูปมันลงรูป
แล้วจะมาทำไม
มันไม่ใช่มันลงรูปเก่าหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้
มันลงรูปเก่า
ไม่แต่ก็คือตอนนี้เขาปิดแล้วเขาจะมาตรวจ
<coughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไม่มีเขาลงรูปเก่า
มะเขืออะไรถูกไหมล่ะ นะฮะไปดูกันดีกว่าครับคอมเมนต์ว่าไงบ้างครับกรณีคุณเมลิลลี่บอกแบบนี้ว่าที่อังกฤษเนี่ยที่ทำงานเราตรวจอาทิตย์ละ2ครั้งวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีนะฮะ2วันก็รู้สึกอึดอัดแย่อยู่แล้วนะถ้ายังตรวจเกือบทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
I want to eat นะบอกว่าโอ้ยพิธีกรคนนั้นต้องเป็นสิตางบัวทองแน่ๆเลยนะฮะแม่สิตางเขาทำหน้าใหม่นะ
แม่สิตังไม่ว่างค่ะช่วงนี้นอนทำหน้าอยู่ค่ะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่าที่ลาทำรายการเพราะแม่สิตางผมไม่ได้เป็นพิธีกรไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เป็นพิธีกรรายการค่ะ
ไม่ได้เป็นพิธีกรนะคุณณัฐจักรครับบอกว่าอุ้ยพูดซะรู้เลยพี่เต๋า
แล้วใครแล้วมึงทายมาสิ
ขอให้สอนย่อมาด้วย
ไหน
เนี่ยนี่แน่เลยมีปัญหากับโพรงจมูก <laughs> ถูกใช่ไหม
ถูก
น่ะเดี๋ยวคนไปไล่คอมเมนต์นี้แน่เลยคนไปรู้ในคอมเมนต์นี้แน่เลยนะฮะคุณ OO Spy OOSS เป็นซุปเปอร์สตาร์ดาราสาวชื่อผลไม้2พยางค์
อะไรวะ
หรือเปล่ารายการวันจุดๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับอันนี้ผิดนะฮะคุณเคียวโกะชิงบอกว่าหนูรัตแน่ๆหรือหนูรัตไม่ได้เป็นพิธีกรนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เออ
ธิดาพรชาคูเวียงนะฮะ
เออ
คุณอิงฟ้าบอกเบื่อจริงอักษรย่อเนี่ยแต่ก็ชอบตามเหลือเกิน
เออ
ชอบข่าวแนวแบบพระเอกย่องขึ้นคอนโดนางร้ายคนไหนพระเอกอะไรเขาชอบแนวนี้
เออ มึงเจอใครเขาน้องหนูลูกสาวเจอแต่พระเอกย่องขึ้นคอนโดนางร้ายหนูยังไม่เคยเจอพระเอกย่องขึ้นคอนโดพระเอกด้วยกัน
ว้ายมีด้วยเหรอ จริงเหรอเป็นเกย์เหรอเป็นเก้งหรือว่าเป็น
นี่ ไม่รู้น้องเขาคงแบบไม่มีที่นอน
อ๋อพัก
น้องเขาก็ไปนอนด้วยกัน
ขอยืมที่พักพิงหน่อยคืนนึง
เออ ย่องขึ้นคอนโด
นี่ถ้าไปขอที่นอนไม่จำเป็นต้องย่องไหมย่องมันมีพิรุธ
ฮะ โอ้ก็มันต้องย่องว่าเดี๋ยวเอากัน
ทำไมต้องย่องอ่ะคนเราไปด้วยบริสุทธิ์ใจมันเปิดต้อนรับกันก็ได้นี่
น้องเข้าไปดึก
แมนแมนด้วยกันผู้ชาย
น้องเข้าไปดึกก็ต้องย่องขึ้นไปเออมีพระเอกคนหนึ่งอ่ะ ฉันไม่ขออ่อยชื่อช่องนะเขาบอกว่าคนนี้นิสัยดีแต่ชอบย่อง <laughs> ชอบย่องไปตาม เวลาพวก อ่าไอ้พวกตัวร้ายอ่ะ
อืม
ชอบย่องเข้าไปห้องตัวร้ายอ่ะ มันย่องไปทำอะไรวะในห้องตัวร้ายอ่ะ
อืม พระเอก
พระเอกเลย
ย่องไปตัวร้ายพระเอกเอ้ยย่องไปตัวร้ายผู้ชาย
ไม่ เออย่องไปห้องตัวร้ายแล้วออกมาตอนเช้า
อ๋อ เออ โอ้
เออ
ไปพักพิงไปนอนไงไม่มีที่นอน
เหรอ
เออ
เมื่อมึงไม่นอนห้องมึงเองอ่ะพระเอกมันต้องมีห้องส่วนตัวอยู่แล้วนี่
ไม่ได้ ไม่เหงา
แล้วทำไมต้องย่องไปห้องตัวร้าย
เหงา
ย่องทุกวันเลย
ต่อบทหรือเปล่าต่อบท
อะ
คิดในแง่ดีต่อบท
ต่อบท
ซีนมันต้องต่อซีนแน่
แต่เสียงต่อบทไม่มีนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มีแต่เสียงตับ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 
ต่อยกันไงบัตรคนร้ายกับพระเอกไง
เหรอ
คิดในแง่ดีนี่
แล้วตอนจบมันไม่ได้เสียงอย่างนี้
ตอนจบก็แตกเลยแบบคิ้วแตกแบบต่อยกันปากแตก
โอ้อะไรแต่โอ้ โห อีนี่พูดน่ากลัวมาก
อะไร
ตอนจบไม่ได้อย่างนั้น
เอาเหรอ
ตอนจบมันร้องอีกแบบนึง
ตอนจบร้องไง
อ้า
อ้าวโดนยิงไงสอนแบบโดนยิงไงถากที่หัวไหล่อย่างงี้
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ตอแหลพี่พระเอกย่องไปที่เจ้า พี่แต่ขออนุญาตไม่พูดนะเขาบอก โอ๊ย ชื่อแมนมากแต่น้องเขาชอบกินถั่วดำ
ประเด็นคือไปห้องตัวร้ายคือตัวร้ายก็เป็นเก้งเหรอ
ตัวนั้นก็เป็นเก้ง
หรอ
แล้วก็กินกัน
หรอ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนเล่าให้ฉันฟัง
พูดดังๆไม่ได้ยินแม่
มีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนเล่าให้ฉันฟัง ไปกินกันอยู่หลังโอ่ง
ฮะ
กลางคืน
อ๋อเหรอ
โอ้ไปล้วงกันอยู่หลังโอ่ง
โอ้ ยคิดว่าเป็นไก่อบโอ่งหรือยังไง
ไม่รู้ว่า
ตายแล้ว
สกปรก
รับไม่ได้
ต่ำ
ต่ำมะ
สถุน
แต่ดาราคนนี้ก็เลยดังเลยเพราะพี่เขาไม่ดังเหรอ
เปล่า ไม่ดัง
หรอ
เป็นพระเอกนั่นแหละเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมไม่มากินกู
เขากินแม่แล้วเขาบอกให้แม่ช่วยเขียนข่าวเชียร์เขาหนักๆแม่จะทำไหม
กูจะเขียนให้เต็มๆปีหนึ่งเลย
อ่ะจากแล้วซูเปอร์สตาร์ดังคนนี้ไปดูอีกคนหนึ่งเบลบุษยาที่คุณแม่บอกไงโพสต์คลิปจุดพลุพร้อมแคปชั่นแซบแซะถึงใครหรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็มีหลายคนเข้ามาพูดถึงเหมือนกันคุณชลินบอกว่าต่างประเทศเขาก็ไม่ทำหรอกยิ่ง4
ค่ะ
ทุ่ม 5 ทุ่มไปแล้วเนี่ยฝรั่งเขาจะไม่เสียงดังนะดิฉันอยู่ยุโรปค่ะนะฮะ
อยู่ยุโรป
คุณเอเซนเจอร์นะฮะบอกว่าหนูงงค่ะพี่เต๋าคุณเบลเนี่ยเขาจะเป็นคนอยุธยาเหรอคะจะตามแซะทำไมต่อเรื่องต่อราวเพื่ออะไรไหนตอนนั้นออกมาบอกว่าจบควรจะอยู่สวยๆดีกว่าไหมนะฮะ
เออนะคะ
คุณธรรมรัตน์ประหลาดนะฮะบอกว่า กำลังเข้าได้เข้าเข็มเสียงพูดดังปุ๊บตกใจหลุดเลย หมายถึงสติหลุดเลย
ดัดจริต
อะ
ดัดจริต
ไรใครเนี่ยจริตเนี่ย
เข้าได้เข้าเข็มแล้วเนี่ยเสียงพูดตกใจ
ทำไมอ่ะก็
ยิ่งตอนเสียงพลุน่ะ
เป็นยังไง
มึงต้องยิ่งแหกปากเลยเพราะเสียงพลุมันจะกลบเสียงมึง
เหมือนกับพระเอกที่ร้องเมื่อกี้ว่า
ไม่เคยดูเรื่อง A Quiet Place ไหม
ไม่เคยดู
ไม่ใช่ A Quiet Place เรื่องอันเนี้ยที่มันเป็นมันต้องเงียบแล้วมันถ้าเกิดมันมีเสียงดังมันจะมีมนุษย์ต่างดาวออกมากินน่ะ
หรอไม่
แล้วอีนี่กำลังจะคลอดลูก <laughs> มนุษย์ต่างดาวก็ย่องมา อีนี่ก็จะคลอดแล้ว
มันก็ต้องใช้พลัง
มันก็ต้อง
เออ
คนจะคลอดลูกอ่ะ
เออ เออ
อีมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาชั้นสองอ่ะ
เออ
สลายมาชั้นสองแล้วจนสุดท้ายผัวจุดพลุไง
เออ
ปุ้ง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 พอปุ้งแรกอีเมียก็
อ๋อ
ลูกก็คลอดเลย
อ๋อใช้พุกบเสียงเอา
ใช่นะคะ
นะฮะ คุณเอสออนไลน์บอกว่าคนที่ทำมาคือแฟนเขาค่ะแต่แม่เนี่ยดันโพสต์แซะเขาอีกแม่นี้ก็คือคุณเบลนะ
ค่ะ
บอกว่าผิดก็ว่าไปตามผิดคนที่จุดพลุก็แฟนของอีกฝ่ายเขาขอแล้วแต่เขาไม่บอกเวลาว่าเท่าไหร่แค่นั้นแหละที่มันเป็นประเด็นกันเนี่ยนะฮะ
เออ เออ อืม ค่ะ
ขอแล้วแต่เจ้าหน้าที่รับผิดชอบไม่แจ้งให้ชาวบ้านแถวนั้นรู้ก็แถวนั้นเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คุณฮันนี่นะยูนาบอกว่าคนที่โพสต์แซะดิวเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ
ค่ะ
คนล้มไม่ใช่แค่ข้ามนะแต่นี่กระทืบซ้ำชาวบ้านบอกให้รู้ถึงจิตใจเลยนะครับ
ค่ะ
คุณฟองเบียร์บอกว่าฉันว่าดิวกับเบลเนี่ยเลิกลากันยากแน่ๆเลยเนี่ยเบลน่ากลัวคือนางน่าจะเป็นคนกัดไม่เลิกส่วนดิวก็น่าจะเป็นคนที่ช้อปปิ้งโชว์โซเชียลไปวันๆอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
โอ้ เออ เออ ไม่ทราบค่ะ
คุณฟองเบียร์จะเป็นคนไปพูดอย่างนั้นแล้วฮะ
คุณฟองเบียร์เดี๋ยวนี้นะ
อ่านตามคุณฟอง
เด็กเด็ก
อ่านตามคุณฟองเบียร์นะครับ
เดี๋ยวนี้คนชื่อนะฟองเบียร์
ฟองเบียร์
น้องมิกเซอร์
มิกเซอ
เอ
ร์
อ ฟองเบียร์มิกเซอร์ชื่ออะไรกัน
อย่างโอมนี่ชื่อแปลกไหมชาโอมนะแปลกไหม
ไม่แปลก
ไม่แปลกนะ
อย่างแกต้องชื่อยายชา
ยายทำไมต้องเป็นยายชายายชาที่อยู่ในระเบิดเถิดเทิง ขายกับข้าวอยู่นะ
ไข่กล้วยทอดอ่ะ
ขายก็ทอด อะไรล่ะ
โอ๊ ยอะไรอีกไหม
มีเดี๋ยวมีนะฮะมีอีกคนหนึ่งอีกหนึ่งคอมเมนต์เขามาไม่เหมือนกันแต่อยากให้แม่อ่านชื่อ
อะไร เออ ค่ะ อ่า
ขึ้นชื่อ ทีมงานขึ้นชื่อหน่อย
โอ้ย
อ่านแม่
โอ้โหมึงคุณไม่อ่านได้ป่ะเด็กชายอะไรเนี่ย
เด็กชายอะไรเร็วๆคะอะไรนอนเนนจะมาคะอะไรไง
พระ นะโอ้ โอ้แค่ขึ้นกูก็อ่านไม่ได้แล้วล่ะ นะพระคะพระคะนะคะพระคะชะยะทำไมอ่ะ
เขาชื่อณตะภคชนหรือณภคัตนัทนะฮะโอ้โหภคะคทัตโอ้โหนี่ยังอ่านยากนี่ขนาดคำนี้นี่
กูสงสารเวลาสมมติว่ามึงไปเรียนมาเรียนประถมแล้วก็ต้องประกาศชื่อมึงอ่ะ
โดยเฉพาะครูเช็คชื่อโฮมรูมไหมคุณแม่
เออ
อ้าว เด็กชายณตะภคชยะเนี่ยมาหรือเปล่า
เออ
นะฮะ
เดี๋ยวนี้มันก็ชื่อประหลาดประหลาดเยอะนะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
อันนี้มีการแชร์กันที่เพจ Facebook นะคลินิกรักภาษาไทยเขาก็แชร์กันมาก็เลยอยากให้แม่ลองอ่านเพราะว่าวันใดวันหนึ่งคอมเมนต์หน้าเมาส์มีชื่อนี้ขึ้นมา
ค่ะ เออ
องค์ก็จะบอกว่าขออนุญาตไม่อ่านนะครับ
เอากูจะบอกเอาอีเด็กชื่อประหลาดประหลาดอะค่ะ
<laughs> หรือจะให้องค์อ่านก็คือบอกว่าคนนี้ account ชื่อนี้ว่านอนเนนต่อไปตักพอตะเภาคอควายชอช้างยอหญิงชอช้างกะลันองค์ก็จะบอกแบบนี้ไป
เสี่ยงกับการอ่านผิดเยอะมาก
ชื่อแต่ว่าชื่ออ่านยากเนาะ
อ่านยากค่ะ
อันนี้ขนาดเขามีตัวมาให้เนี่ยตัวสะกดนะเนี่ยตัวสะกดอ่านยากนะเนี่ย
เออ ค่ะ ค่ะ
ณตะภคชนอันแรกหรือนัทภคัต
เออ เออ อืม
นัท
อืมอืม
ภ คัตเนี่ย
อืมอืม
มันก็ได้หมด
หนูมา
ยากไหม
ยาก
อย่างแม่นี่ชื่ออะไรนะ
ภัทรวรินทร์
ว้ายชื่อผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วมีแล้วเป็นผู้หญิงอ่ะ มึงเป็นผู้หญิงมึงจะให้กูชื่ออะไรล่ะ
ชื่อหวานมาก
ภัทรวรินทร์
ตั้งชื่อผู้หญิงเอาสักชื่อสิ
อ่ะ
ตั้งชื่อผู้หญิงเอาสักชื่อ
ชื่อเก่าชื่ออะไร
เอกภพ
โอ้
เอกภพมันชื่อผู้ชายไง อ้าว ทำไม
ชื่ออะไรเดีย
อ่ะ เออ
ไม่รู้อ่ะ
นึกไม่ออกใช่ไหมเก็บไว้เป็นการบ้าน
เออ ไม่แล้วโอมเคยมีใช่ไหมชื่อผู้หญิงอ่ะ
ไม่มี
เคยมีนี่
ไม่มีชื่ออะไรอ่ะ
เขามีชื่อญี่ปุ่นนะฮะ
ชื่อว่า
ปิโตจัง
ปิโตจัง
<laughs> เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะอย่าลืมมันยังว่างอยู่นะคะ 0900899995 แล้วก็ช่องทางของเราค่ะ
ครับ Big Bear Channel ครับไปช่อง YouTube ได้เลยฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
ค่ะ
TikTok ด้วยนะฮะสามารถไปติดตามกันได้นะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับอ่ะคุณแม่คุยก่อนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ฮัลโหล กำลังออกมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ